คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถอีโคคาร์เข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะ พี่ๆค่ะป้ายทะเบียนเดี๋ยวมีการเปลี่ยนนะ ตัวนี้ค่ะเป็นรถ Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2022.23 ค่ะ คันนี้ไมล์อยู่ประมาณ 36,000 โลนะคะ ได้เป็นสีเทาดำเป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันกำลังรอการเก็บงานรอการปรับสภาพค่ะ หลังๆมานี้นะรถเข้าใหม่เข้ามาเยอะเลยพี่ๆค่ะ ใครสนใจมองหายาริสอยู่นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ มีอันนี้ไมล์36,000 โล แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะกำลังทยอยเข้ามาไมล์อยู่ประมาณหมื่นกว่าโลเองนะคะการันตีสภาพเดิมเป็นรถขับมือเดียวค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคัน สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถมือ 2 คัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกคนได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ คันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่อีกเช่นเคยค่ะ พี่ๆค่ะ ช่วงนี้น้ำหนึ่งมารีวิวรถเข้าใหม่เนาะ ตัวนี้เป็น Toyota Yaris ค่ะ 1.2 Sport ปี 2022 จดทะเบียนการใช้งานปี 2023 ค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 36,000 โล เป็นรถบ้านขับมือเดียวค่ะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวมีการเปลี่ยนนะคะ อันนี้ป้ายยังเป็นต่างจังหวัดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนเข้าเป็นกรุงเทพค่ะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงนะคะ อยู่ที่ 400,000 กับอีกออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 600,000 กับอีก 9,000 พี่ขาแต่ว่าคันนี้ราคาอยู่ที่ 409,000 นะ ป้ายแดง 609,000 ค่ะ ก็ประหยัดไปถึงประมาณ 200,000 เลยนะคะ ใครสนใจอยากเข้ามาดูสภาพตัวรถเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถแรกเข้า เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อกี้แอบดูคู่มือในส่วนของตัวรถนะ คันนี้นะรู้สึกว่า ด้านในนะที่ทางQC เข้ามานะ ก็คือมีแค่เบาะทรุดนะคะ แล้วก็แผงประตูด้านในนะคะ อาจจะมีการ ถูกใช้งานมานิดหนึ่งนะคะ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานมานิดหนึ่งนะคันนี้นะ ถ้าโดยรวมด้านนอกเล็กๆน้อยๆค่ะ พี่ๆค่ะ ก็ยังถือว่าสภาพนี้ ยังไอ้นี่ได้อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นพวกขี้นกนะคะ อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆค่ะนะคะอันนี้ไม่ใช่เนี่ยอาจจะมีแบบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ อาจจะมีการเก็บงาน อาจจะมีแต้มให้เล็กๆน้อยๆค่ะ พี่ๆค่ะนะตัวนี้นะคะได้เป็นโฉม minor change ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ ไฟหน้าแบบ LED ค่ะ กระจังหน้าสีดำนะคะ รุ่นนี้นะอาจจะยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้ค่ะ แต่ว่ามีเป็นกรอบไฟตัดหมอกสีดำมาให้ อันนี้ก็สามารถไปใส่เพิ่มเติมกันได้นะคะ ตัวนี้นะคะได้กระจังหน้าด้านหน้าสีดำค่ะ โลโก้ได้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ส่วนช่องดักลมนี้ก็จะลวดลายนะคะ เป็นแบบลายรังผึ้งพี่ๆขาทรงนี้ทรงสปอร์ตมากๆ และสีนี้ค่ะ เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย มาดูไฟหน้าค่ะนะคะ ไฟหน้านะเป็นไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะได้เป็น ไฟแบบ LED นะคะ รุ่นนี้นะของยาริสนะจะเป็นรุ่นแรกเลยที่เปลี่ยนโฉมเป็น Minor Change ที่เป็นแบบ LED นะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะสันเหลี่ยมคมด้านข้าง ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มตัวนี้นะคะ สมกับชื่อสปอร์ตมากๆ เพราะว่ากระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีดำเงามาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ และในส่วนของแม็กค่ะนะคะแม็กก็จะได้เป็นสี two-tone สีเงินตัดกับสีดำแม็กสีรูค่ะ ด้านหน้าได้เป็นดิสเบรกแต่ตัวเนี้ย เป็นยางที่ติดมากับรถเลยนะเพราะว่าปี 22 นะนี่คือออกมาจากป้ายแดงเป็นยางดันลอปค่ะนะคะแม็กด้านหน้านะได้เป็น สี two-tone นะคะสีเงินตัดกับสีดำอันนี้ก็จะได้เป็นตัวดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะแล้วก็คันนี้นะคะภาษีพรบอันนี้ที่ติดมากับรถนะคะหมดพฤษภา68นะตรงนี้เราก็จะมีการต่อให้หลังคานะคะก็ไม่ได้มีร่องรอยอะไรเลยเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมให้เสารับสัญญาณนะคะก็เป็นแบบเสาแบบตรงนะคะและในส่วนของกระจกก็มีตาโตโยต้าสัญญาณการขโมยเดิมจากโรงงานของตาโตโยต้า ตัวน็อตต่างๆค่ะนี่ แผงประตู ก็จะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะคะเนี่ยค่ะจะมีบ้างร่องรอยมันเป็นรถมือสองเนาะแต่ว่าเราคัดเกรดมาสุดๆแล้วโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นเราการันตีสภาพเดิมเลยค่ะตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะอันนี้จะเป็นหนังนะคะแล้วก็เดินตะเข็บได้สีน้ำเงินส่วนภายในนะคะก็จะได้ทรงสปอร์ตค่ะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำถุงลมนิรภัยให้ถึง7ใบด้วยกันนะคะแผ่นยางรองก็ได้แบบทรงสปอร์ตคันนี้ก็มีสติกเกอร์นะเดี๋ยวตรงนี้เราน่าจะล็อกออกให้นะคะเพราะว่าดูค่อนข้างที่จะแบบ เยินแล้วนะคะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ค่ะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเลยตากล้องเพิ่งเอามาถ่ายรูปก่อนที่จะชง นะคะต้องเห็นสภาพรถที่แบบก่อนที่จะล้างทำความสะอาดก่อนที่จะชงเขาจะถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะว่ารถมาสภาพแบบนี้นะตอนแรก นี่นะคะคือเบาะหนังทรงสปอร์ตค่ะการันตีเลยนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำถ้าใครนำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนคันนี้นะคะก็จะได้สเกิร์ตนะคะด้านข้างที่เป็นสีดำเพราะว่ามันเป็นตัวรถสีเทาดำไงอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะแต่ว่าสเกิร์ตด้านข้างตัวนี้ได้เป็นสีดำและในส่วนของแม็กด้านหลังค่ะเป็นสี two-tone นะคะด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะเป็นยางดันล็อก นะสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะคะระบบไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะไฟท้ายเดิมสนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้
1 140961984963 ค่ะ ส่วนด้านท้ายนี่ค่ะ ได้ด้านท้ายสีดำ ก้มต่ำดูสักนิดนึงนะคะ 0961984963 ค่ะพี่ๆค่ะ สนใจไงทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ มาดูสภาพรถได้เลยมาลองขับได้ค่ะนะคะนี้ได้เป็นมือสองแท้แน่นอนนี่นะห้องเก็บสัมภาระนะคะ รถแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยเขาจะเป็นรถอเนกประสงค์เนาะนะคะ ก็คือจะเป็นรถที่ถ้าจะเน้นนะก็คือเน้นบรรทุกด้านหลังได้เลย เน้นเก็บของนะอ่ะนี่อันนี้ก็คือห้อง ปกติแล้วเนี่ยรถจะเป็นยางอะไหล่แต่ว่ารถรุ่นใหม่ๆจะเป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินเข้ามาแทน อันนี้ก็คือแผ่นกัน แผ่นกั้นระหว่างห้องผู้โดยสารแล้วก็ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้เนี่ยแล้วก็แถวที่2เนี่ยเขาก็สามารถพับได้ เขาก็จะมีรอยพับ 60นะนี่คือจะนั่ง2อันนี้คือจะนั่ง1นะก็พับลงได้ ก็เน้นรถแฮชแบ็กอาจจะเน้นเก็บเป็นรถอเนกประสงค์เน้นเก็บของนะคะ เน้นบรรทุกของมากกว่าที่จะก็คนก็บรรทุกได้ค่ะ เพราะแถวที่2สามารถพับได้ แต่ว่ารถที่เป็นเก๋งซีดาน4ประตูเนี่ยเขาจะเน้นคนของเขาก็จะมีใส่ด้านท้ายได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าแบบอยากจะเน้นแบบเก็บของจริงๆ ก็ดูเป็นรถแฮชแบ็กไป พี่ๆคะตัวแนวแฮชแบ็กเนี่ยอีกช่องหนึ่งน้ำหนึ่งพาชมรถมือสองพี่ไปติดตามน้ำหนึ่งนะ ช่องนั้นน้ำหนึ่งจะรีวิวแนวรถ crossover จะเป็นรถคล้ายๆแฮชแบ็ก5ประตูแต่จะยกสูงขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นแนวรถรุ่นนั้นก็มีให้เลือกเยอะเลย หรือว่าจะเข้ามาดูได้ค่ะที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพเข้ามาดูได้เลย ติดตามน้ำหนึ่งไว้ค่ะนะคะ ก็จะรีวิวรถนะคะที่เข้ามาใหม่บางทีก็รูปลักษณ์เหมือนกันนะคะยาริสเนี่ย ตอนแรกก็รีวิวเยอะเลยแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แบบ เหลือน้อยแล้วละขายระบายออกไปเยอะแล้ว อันนี้ก็ทยอยกันเข้ามาเติมใหม่นะคะเข้ามาดูได้เลยนะ อันนี้สีเทาดำก็เป็นสีที่ขายดีอยู่นะ เพราะว่าจะดำก็ไม่ดำนะคะ จะเป็นเงินก็ไม่เงินเป็นสีที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูทรงสปอร์ตจริงๆอะสีเทานะ ถ้าน้ำหนึ่งเปรียบเทียบนะ ถ้าสีเทากับสีดำหนึ่งว่าสีเทาจะออกแบบแนวสปอร์ตมากกว่านะคะ ในความรู้สึกของตัวเองนะ สีดำเนี่ยเขาก็จะกลัวรอย สีขาวเขาจะกลัวเหลือง แต่สีเทาสีบรอนซ์เงินจะเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย เพราะร่องรอยพวกนี้มักจะไม่ค่อยเห็นนะ มักจะไม่ค่อยมองจะไม่ค่อยเห็นนะคะนี่ก็จะเป็นเบาะหนังเดินตะเข็บด้ายสี น้ำเงินค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูนะ เข้ามาดูได้เลย เข้ามาดูได้เลยนี่ให้ดูรอยเมคอาร์ต สภาพเดิมสวยจริงๆ บอกเลยว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ไว้ใจน้ำหนึ่งนะ คือแบบว่าเฮ้ยรถน่ะเรารีวิวก็สวยอยู่แล้วพี่ขาพาช่างมาได้เลย พาช่างมาดูได้เลย อยากให้มั่นใจคือเรารับประกันหนึ่งพี่ขารถก็ราคาเข้าใจอยู่นะ ก็ 400,000 แล้วนะคันนี้ 409,000 ก็ราคาก็ไม่ใช่หมื่นสองหมื่นเนาะนะคะ เราอยากให้มั่นใจเล่มมีครบทุกคันที่น้ำหนึ่งรีวิวนะคะ และรถทุกคันที่คัดเกรดมาไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ตัวห้องเครื่องไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง การันตีสภาพเดิมถ้านำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานนะมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน ตัวนี้นะคะได้เป็นกุญแจ บิดไขสตาร์ท รุ่นนี้เป็นรุ่นปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 นะ 22 ไอรุ่นเนี้ยไอรุ่นโฉม Minor Change เนี่ยตัวสปอร์ตเนี่ยกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะแต่ถ้าเป็นรุ่นปี 2023 ไอรุ่นฉลามหัวค้อนนะรุ่นนั้นนะตัวสปอร์ตกระจกมองข้างปรับพับมือนะคะพี่ ตัวนั้นนะตัวสปอร์ตจะเป็นตัวเริ่มต้น แต่ตัวเนี้ยตัวสปอร์ตอ่ะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า ตัวนี้เลขไมล์ 36,000 โลค่ะนะแล้วก็กระจกไม่ใช่กระจกสิ <laughs> กล้องนั่นไง หน้าจอ ทัชสกรีนนะคะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอด พร้อมเส้นกะระยะเอาตรงๆนะอันนี้เขายังไม่ได้ดึงพลาสติกออกเลยเนี่ยยังมีพลาสติกอยู่เลยเขายังไม่ได้ดึงเลยหน้าจอก็เป็นแบบดิจิตอลค่ะนะคะก็ ครบคันค่ะนะคะให้ออปชันมาครบคันกระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะมีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้ามีไฟตรงกลางค่ะที่บังแดดก็มาพร้อมกับกระจกนะคะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยเพดานก็จะได้เป็นสี ดำนะคะเป็นสีเทาดำเป็นสีดำคอนโซลด้านหน้าพี่ๆขานี่ยังมีป้ายรถเข้าใหม่อยู่นะคะรถคันนี้เข้าใหม่จริงๆเป็นรถที่กำลังรอการเก็บงานรอการปรับสภาพค่ะน้ำหนึ่งมารีวิวรถเข้าใหม่ให้ดูสภาพรถจะได้มั่นใจพี่ๆขาจำทะเบียนคันนี้ไว้ดีๆนะคะแคปหน้าจอหรือว่าโทรหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963อ้าว ขอประทานอภัยมือกดผิดนี่ค่ะกระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้าอันนี้เจ้าของเดิมน่าจะมีการติดสติกเกอร์ทับลงมานะคะนี่ค่ะ อันนี้เขาติดแปะสติกเกอร์เอานะ สนใจยังไงก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยพี่ๆคะ จะบอกว่าเราก็มีรถให้เลือกเยอะนะขออนุญาตแพนกล้องนิดนึงอยากให้มั่นใจที่นี่บริษัทเพชรยนต์เป็นที่ของเจ้าของเขาเอง เป็นที่ของเจ้าของเขาเองค่ะนี่ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มนะคะดันฟรีดาวได้แต่ถ้าจะดาวขั้นต่ำนะก็ดาวมาได้เลย 2-3 หมื่น ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 6,600 ประมาณนี้ แต่ถ้าอยากจะดาวมากกว่านี้ก็ดาวได้นะคะดาวได้เลยหรืออยากจะดันฟรีดาวก็ได้ค่ะอยู่ที่ลูกค้าเลยถ้าเครดิตดีมันก็อัพจัดยอดดันฟรีดาวได้กระจกอีกแล้วติดกระจกอ่ะฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะก็ยังคงสภาพเดิมสวยคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะรอการเก็บงานจริงๆนะคะตัวนี้สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจนค่ะนี่นะคะ มาดูมาลองขับได้ช่วงนี้ยาริสเข้ามาเยอะเลยรู้สึกว่าเข้ามาประมาณ7คันน่าจะคละกันมานะคะน่าจะคละกันมากับรุ่นอื่นๆแต่รู้สึกว่ายาริสนี่จะเข้ามาเพิ่มอีกนะตัวนี้เบ้าโช้คค่ะพี่ๆค่ะ นี่จะมีรอยปั๊มตรงนี้ 1L 1R ด้านข้างตัวน็อตต่างๆ ไฟด้านหน้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ไทโคอิโตะนะคะ ด้านข้างรอยเมคอาร์ตใครสนใจนะพี่ๆค่ะ เข้ามาหาน้ำหนึ่งได้ มาคุยรายละเอียด อยากได้ส่วนลดอะไรมาคุย จะบอกว่าเพชรยนต์เนี่ยคือเราคัดเกรดรถมาอยู่แล้ว อยากให้มั่นใจในตัวรถนะคะ คือจะบอกว่าราคาอาจจะสูงกว่าที่อื่นพี่คะแต่เราก็คัดเกรดสภาพเอาไปใช้ยาวๆ เอาไปใช้อันนี้คือเรายอมรับนะคะ แต่ก็ลองไปเปรียบเทียบดูแต่บางคันก็พอๆกับราคากลางนะคะแล้วก็พยายามตั้งราคาที่บริษัทเขาก็พยายามตั้งราคากลางให้ได้มากที่สุด เนื่องจากว่าเราคัดเกรดมาจริง ๆ ค่ะพี่ๆคะนะเราก็อยากให้ลูกค้าได้รถนะคะ ที่แบบเต็มร้อยนะคะ อาจจะไม่ร้อยมากเพราะเป็นรถมือสองก็อยากให้ไปใช้ยาวๆนะคะ การันตีสภาพเดิมสนใจยังไงเข้ามาดูสภาพรถกันได้เลยค่ะเอาละค่ะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ 409,000 ค่ะนะคะ ก็เป็นปี 2022.23 ไมล์ 36,000 โล สนใจยังไงทักมา เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้รับชมกันอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ สวัสดีค่ะ